เราก็เริ่มใส่มาเป็นปีนะตุ๋มนะ
ฮะเป็นปีเป็นปีเป็นปีปีสองปี
ต้นท้ายๆเกือบหมดอะเหลืออีกสักเจ็ดถุงสุดท้ายอะ เขาเดินดูต้นเดินดูใบเดินแล้วก็ถามเราอะใช้อะไรมั่งไหมเนี่ยบอกว่าใช้ของเจ๊ตุ๋มอย่างเดียว
อ่า
เขาบอกมันยังไงเขาบอกว่าเดินดูอ่ะใบอ่ะเขาบอกเขาพิสูจน์นะ
ฮะ
เพราะใบมันหนาเจนุชเขาบอกเวลาหนูรีดเนี่ยรีดใบกรีดอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
ใบมันเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นของเขาอ่ะพอรีดอย่างเงี้ยมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วแตก
ฮะ ฮะฮะ
เออแล้วก็บอกว่าต้นเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
สีของต้นเนี่ยมันสวย
ฮะ
นี่ไง
สีต้นแบบเนี้ยมัน
ในป่าไป
ครับ
จะโตเร็ว
ถึงบ้านเลยเนี่ยไม่เอา
ฮะ
เออ
น้ำค้างด้วย
คือมันจะขยายตลอดตลอดเวลา
เขาเลยสั่งเพิ่มเป็นตันนึงไง
นี่ไง
ครับผม
เออ
ไปถึงบ้านเลย
<laughs> นี่ขนาดร้านขายยานะเนี่ย
เออ
มาแล้ว
<laughs> เพราะของเรามันจะเป็นขบวนการธรรมชาติ
อ้าวนี่ไงมาพอดีเลย
ฮะ
อ่านไก่
มาไก่ก็มา
ฮะ เออเออ
อย่างคนเนี้ยสั่งตันนึงเลยคนเนี้ย
สั่งตันหนึ่งเลย <laughs> วันนี้
อืม เจ้าของมาพอดี
ฮะ